แมลงเม่าใช่ปลวกไหมคำตอบก็คือใช่นะคะแมลงเม่ามันก็คือปลวกที่มีปีกอยู่ในวรรณสืบพันธุ์นั่นเองค่ะโดยแมลงเม่านะคะมันจะบินออกมาจากรังปลวกแล้วก็สลัดปีกเพื่อผสมพันธุ์แล้วก็ขยายรังใหม่ในช่วงฤดูฝนค่ะทำให้เรามักเจอแมลงเม่ามาเล่นกับไฟที่บ้านเราอยู่บ่อยๆซึ่งหากพบฝูงแมลงเม่านะคะบุกบ้านเราสักพักทิ้งปีกเอาไว้ให้เราดูต่างหน้านะคะแต่ตัวมันดันหายไปให้รู้ไว้เลยค่ะว่าบ้านเรามีโอกาสปลวกขึ้นสูงมากเพราะว่าพวกมันจะมุดลงไปใต้ดินนะคะในบริเวณบ้านเราเพื่อที่จะสร้างรังแล้วก็วางไข่ขยายพันธุ์ต่อไปอีกค่ะดังนั้นนะคะหากเจอแมลงเม่าบินเข้าบ้านเราควรมีวิธีรับมือด้วยเช่นเตรียมกระมังใส่น้ำนะคะเอาไปวางไว้ใต้หลอดไฟปิดไฟปิดม่านให้เรียบร้อยนะคะไม่ให้แมลงเม่าเห็นแสงไฟในบ้านเราหรือว่าใช้ไฟล่อแมลงนะคะเอาไปวางไว้ไกลๆตัวบ้านเพื่อที่จะให้แมลงเม่านะคะไม่มายุ่งเกี่ยวใกล้ๆบริเวณบ้านเรานะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยโอกาสที่บ้านเราจะปลวกขึ้นเนี่ยสูงมากเลยนะคะนี่ก็เป็นวิธีรับมือเล็กๆน้อยๆป้องกันแมลงเม่าบุกบ้านนะคะถ้าเป็นประโยชน์ฝนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ